สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ ก็กลับมาพบกันกับคลิปดวงความรักนะคะ คนโสดนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าตอนนี้ใครกำลังแอบมองคุณอยู่นะคะ ชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เราไปเริ่มดูกันเลยนะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ โอเค มาเริ่มดูกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟกันก่อนเลยนะคะ ชาวธาตุไฟที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ พลังงานของคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงเวลานี้ มีไพ่ Justice ขึ้นมานะคะ The Emperor แล้วก็ 5 ไม้เท้านะคะ ช่วงเวลานี้เรารู้สึกว่าคุณอาจจะมีความขัดแย้งสับสนกับอะไรบางอย่างกับคนรอบข้างหรือกับตัวเอง ความคิดอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ รู้สึกว่าคุณจะตัดสินใจอะไรด้วยนะ มีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ อยากที่จะมีชีวิตหรือว่ามีแนวทางที่ก่อให้เกิดความมั่นคงขึ้นในชีวิตนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ยเรามองว่าคุณคาดหวังอะไรที่มันมั่นคง หรือว่าความสัมพันธ์ที่คุณสามารถที่จะควบคุม control ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ขอดูพลังงานของคนที่แอบชอบแอบมองคุณอยู่หน่อยนะ เขาเป็นใครนะคะ ชาวธาตุไฟนะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อยากให้เพื่อนๆรับเอาพลังงานบวกๆ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าพลังงานตรงกับตัวเองนะคะ ก็นำไปปรับใช้ได้เนาะ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ตรงกับเรื่องราวของตัวเองนะคะ ก็รับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ มาดูกันนะคะ พลังงานของเขานะคะ โอ้โห สวยงามนะ มีไพ่ The Sun นะคะ The Hermit นะคะ แล้วก็ไม้เท้าตามมาด้วย ต้องบอกว่าเขาคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ ดูแล้วเป็นคนที่มีความสดใส มีความร่าเริงนะคะ ใครอยู่ใกล้ๆก็น่าจะมีความสุขนะ โดยภาพรวมเนี่ยเรามองว่าคนนี้นะคะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันนะ หรือว่าเขากำลังที่จะสนใจศึกษาอะไรบางอย่างที่มันเป็นการโฟกัสอยู่กับเรื่องราวที่เขาสนใจจริงๆ เป็นให้เวลากับตัวเองอะนะคะ ในการทำกิจกรรมหรือทำอะไรบางอย่างนะ ซึ่งมองว่าคนนี้ก็เป็นคนรักสันโดษพอประมาณเลยนะคะ ค่อนข้างมีความมุ่งมั่นค่ะ เวลาที่เขาตั้งใจทำอะไรเราก็ดูแบบว่าค่อนข้างที่จะมีความชาย มีความแบบตั้งใจจริงๆ ดูแล้วเป็นคนที่มีอนาคตไกลนะ คนอยู่ใกล้อะ จริงๆเรารู้สึกว่ามันมีพลังงานของความบวกๆอยู่นะ พลังงานบวกนะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะว่าเขาคนนั้นนะจะเป็นใครนะคะ คนที่กำลังแอบมองคุณอยู่นะ มาดูกันนะคะ เขาคนนั้นนะคะเป็นใครเอ่ย คนที่กำลังแอบมองชาวธาตุไฟอยู่นะ มาดูกันนะ มีไพ่8เหรียญนะคะ โอ้โห 10 เหรียญ แล้วก็ Queen of Swords นะคะ เราคิดว่าถ้าช่วงเวลานี้คุณยังไม่รู้นะอีกไม่นานนะคะ ไม่นานเกินรอนะคะ น่าจะได้รู้ได้ทราบแหละ เพราะมีความรู้สึกว่าเขาก็จะทำอะไรให้มันมีความชัดเจนมากๆเลย หรือว่าบุคลิกลักษณะเขานะคะ เขาก็อาจจะเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวนะคะ มีความกล้าที่จะตัดสินใจทำอะไรเนี่ย เขาก็รู้สึกว่า มันต้องมีการวางแผนต้องตัดสินใจให้มันชัดเจน ไม่ใช่ว่าโลเลไปโลเลมา อันนี้ไม่ใช่บุคลิกเขาแน่นอนนะคะ แล้วก็มีไพ่8เหรียญขึ้นมาด้วย เป็นคนมีความอดทนมากๆคนคนนี้นะ สมมุติว่าถ้าคุณรู้แล้วว่าเขาเป็นใคร แต่ว่าคุณยังไม่ได้เปิดโอกาสหรือว่า ยังมีท่าทีบางอย่างที่ไม่ได้เปิดใจกับเขา 100% เนี่ยเรามองว่าเขามีความอดทน มีความที่จะสามารถที่จะ รอคอยคุณได้ประมาณนี้ แล้วเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมากๆนะคะ คนคนนี้นะต้องบอกว่าอาจจะเป็นคนที่มีความมั่งคั่งด้วยนะในเรื่องราวของการเงินนะคะ8เหรียญ10เหรียญเขารู้จักเก็บรู้จักหาแล้วก็ สถานะทางการเงินอาจจะมั่นคงมาแล้วนะคะ รู้คุณอยู่ใกล้กับคนนี้คุณก็จะรู้สึกว่าค่อนข้างปลอดภัยค่อนข้างให้ความรู้สึกเหมือนเป็นบ้านอะไรแบบนี้นะมันได้รับการเติมเต็มอะค่ะในส่วนของความรู้สึกนะ มาดูเพิ่มเติมดีกว่าว่าเขาจะเป็นใครนะคะขอดูลักษณะของเขาเพิ่มเติม มีไพ่3เหรียญด้วยนะคะคนที่กำลังแอบมองคุณอยู่เนี่ย2ไม้เท้านะคะ แล้วก็7ถ้วยนะคะอาจจะเป็นคนที่มีช้อยมีตัวเลือกในชีวิตค่อนข้างเยอะก็ได้อาจจะเป็นหนุ่มฮอตสาวฮอตนะคะมันเปิดเพิ่มเติมหน่อย โอ้โฮนะคะก็อาจจะมีตัวเลือกมีทางเลือกแหละแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ว่าเรื่องราวในชีวิตมันจะมีอะไร ให้ต้องจัดการหรือ manage ยังไงก็ตามอะเขาจะพยายามหาจุดสมดุลจุดบาลันซ์นะคะที่เขาจะสามารถอยู่ได้แบบ happy มีความสุขนะ คนคนนี้นะคะ ต้องบอกว่าถ้าคุณมองหา partner มองหาคู่ชีวิตคนที่เราสามารถที่จะ มองอนาคตนะคะหรือว่าวางแผนกันไปในระยะยาวเนี่ยเรามองว่าเขาก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะลักษณะเขาจะเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาตัวเองเลยนะคะหลายๆคนที่นี้สมมุติว่าถ้าเขา มีเป้าหมายในการที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนได้รับการโปรโมตอะไรต่างๆนะคะหรือพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆเนี่ยคนคนนี้เขาก็จะทำตัวเองให้ไปในแบบนั้นน่ะทำให้ไปสู่เป้าหมายของตัวเองให้ได้เรารู้สึกว่าเขาไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองเลยแล้วก็เป็นคนที่เรียนรู้กับอะไรต่างๆอยู่ตลอดๆนะคะมีการวางแผนอนาคตด้วยแล้วเขาก็มองหา คนที่จะเข้ามาเป็น partner ในชีวิตเขาเหมือนกันเนาะอืม ดีงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่นะคะ ให้กับชาวเมษสิงห์ธนูนะ ขอดูคำแนะนำจากไพ่หน่อย แนวโน้ม outcome จะเป็นยังไงกับคนคนนี้นะ มีไพ่10ดาบด้วยอ่ะ มีไพ่8ไม้เท้านะคะ มีไพ่1เหรียญ แล้วก็9เหรียญนะคะ ต้องบอกว่าแนวโน้ม outcome เนี่ย ตัวคุณตัวเขานะอาจจะเคยมีประสบการณ์นะคะ ที่ผ่านในเรื่องราวของความเจ็บช้ำ หรือว่าความทุกข์ความหน่วงอะไรกับความรักมาแบบหนักหน่วงมากๆนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาจะมีการติดต่อสื่อสารหรือทำให้คุณได้รู้แหละ ว่าเขาแอบมองคุณอยู่ เขารู้สึกยังไง เขาประทับใจในตัวคุณยังไงนะคะ รู้สึกว่าจะมีการที่บอกเล่าหรือว่าสื่อสารมาเนาะในช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะคะ น่าจะมีการติดต่อมาเร็วๆนี้แหละนะคะ แล้วตัวคุณตัวเขาจะรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่เข้ามาในชีวิตนะคะ เป็นโอกาสทางความรัก เป็นโอกาสของโชคชะตาที่แบบได้มาพบกันแล้วนะ แต่ต้องบอกนะคุณสองคนเป็นคนที่ดูแลตัวเอง สามารถที่จะต่อให้ไม่มีกันและกันนะคะ ก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแบบแฮปปี้มีความสุขอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคนที่โฟกัสในเรื่องราวของการงานการเงินทั้งคู่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้ มีความมั่นคงในเรื่องราวของการเงินการงานแล้วในระดับหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมดีกว่าว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ มาดูกันนะ มันขอใช้เป็นสำรับนี้นะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุไฟคะ มีไพ่2ถ้วยขึ้นมา เดี๋ยวเปิดเพิ่มหน่อยนะคะ แนะนำอะไร Queen of Fire ราชินีถือไม้เท้านะคะ โอ้หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาด้วย พลังงานดีหมดเลยนะ รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าโอกาสของคุณมาถึงแล้วนะคะ ได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครบางคน หรือว่าคุณพอจะได้ทราบข่าวคราวอะไรบางอย่างแล้วเนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณก็สามารถใช้มันเป็นแรงผลักดัน แรงบันดาลใจ หรืออะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ในการที่จะทำอะไรในสิ่งที่เป็นตัวคุณน่ะ ซึ่งเรามองว่ามันเป็น opportunity มองเป็นโอกาสจริงๆค่ะ เป็นโอกาสที่เข้ามาหาคุณแล้วนะ อยากอวยพรให้คุณมีความมั่นใจในการเป็นตัวของตัวเองนะคะ เรียนรู้ศึกษาคนคนนี้ได้ บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้รับ commitment เป็น partner ในชีวิตกันด้วยนะคะ ยินดีด้วยมากๆเลยอ่ะ ชาวธาตุไฟรู้สึกพลังงานค่อนข้างสดใสมากๆนะคะ คือหัวข้อก็สดใสแล้ว แล้วเปิดมาก็ยังเจออะไรที่มันแบบชุ่มชื้นหัวใจนะ เรามาดูลัคนาราศีกันนะคะ ว่าจะตรงกับที่คุณคิดไว้ไหม ชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกุมภ์นะคะ ประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุไฟค่ะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้ชาวธาตุไฟนะคะ แล้วก็ชาวสองทุกคนนะคะ ได้พบเจอกับเรื่องราวความรักดีๆนะคะ ก็ไม่ว่าคุณมีเป้าหมายนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์แบบไหนนะ เราก็ขอให้สุขสมหวังนะคะ ขอให้มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ รับเอาพลังงานบวกๆจากคลิปนี้ไปเนาะ ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีคลิปใหม่ๆคอยอัปเดตให้รับชมกันเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ